I don't really want no friends. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
สวัสดีค่ะ วันนี้ เลิกงานแล้ว กินมาม่ากันค่ะ กินมาม่า มาม่าต้มยำ ต้มยำน้ำข้น แล้วก็มีผักกาดแก้ว วันนี้เรามีทุเรียนมินิ นี่ มินิจริงๆ แต่อร่อยมาก ซื้อมาเมื่อวาน คือว่า ไม่กล้ากินเยอะค่ะ พอแบบว่าเรียกน้ำเออพอเรียกน้ำน้ำย่อยหน่อยนึงพอละ <laughs> ให้มันหายอยาก กัดแก้วเขานี่กรอบมากเลยนะคะ ดูนี่ <laughs> กินแค่นี้พอ กินแล้วก็นอน วันนี้ก็ฟ้าจะมืดๆหน่อย เหมือนฝนจะตก นี่กรอบๆเอาไว้กินกับส้มตำ ลงไปในนี้ละ
Well, I'm not a crook.
I love you.
ทุเรียนซื้อมาสองโล แต่เป็นไซส์มินิ โอ้แก่หวาน อร่อยเลย
Okay.
บอกว่า
No.
กลัวร้อน แต่ก็กินหมดไปแล้ว อันนี้เหลือสองพูสุดท้าย เล็กๆ ที่เอามาทั้งหมดก็ ไซส์นี้หมด แล้วก็ ที่จะใหญ่ บางฟูก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยเดียว แต่หวานหอมอร่อยมาก เดี๋ยวนี้เออ จะได้มองเห็น <laughs> จะได้มีคนอยากด้วย อันนี้ซื้อมาต้นหนึ่ง สวยสวย อยากอยากปลูกเนาะ แต่ปลูกต้นไม้ไม่ค่อยเป็น ปลูกพงปลูกผักนี่ไม่เป็นไม่ติด เขาหมอคนมือร้อน มันไม่ติด ที่จะอยู่ได้ก็ เฉพาะต้นที่ว่า ตายยากจริงๆถึงจะ ติด ถ้าต้นที่ว่าอ่อนแอแบบนี้ คงไม่ได้ มือร้อนจริงๆ นี่ติดง่ายที่สุดวันนั้น ก็มีแต่ มะละกอ <laughs> ต้นมะละกอก็แบ่งไป ไปปลูกอยู่หน้าบ้านนู้นสี่ต้น แล้วก็อยู่ในบ้านสองต้น ไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่ โอ้หมดละ ต่อของหวานกัน จะรีบไปนอน <laughs> ง่วงง่วงจัด นี่ค่ะ กรอบนอกไอ้กรอบนอกนุ่มใน <laughs> กรอบนอก <laughs> ไม่รู้จะรีบพูดไปเนี่ยอร่อยมาก ประมาณนี้พอดีมากเลย ที่เขาบอกว่า อืม ไปซื้อทุเรียนลูกใหญ่ๆ บางทีอ่ะ ความอร่อยไม่เท่ากับไอ้มินินี่นะ ลูกใหญ่ๆเคยไปซื้อมาหลายรอบแล้ว บางครั้งก็เจอแบบไม่แก่มั่ง อะไรมั่ง อันนี้ทั้งแก่ทั้งหวานมัน โอ้โห ซื้อเล็กๆ แบบนี้คุ้มกว่าเยอะ ใครบอกว่าทุเรียนถูกเนาะ ช่วงนี้ นี่ซื้อมาโลละร้อยหกสิบ ก็ไม่ถูกนะคะ วันนี้มาเร็วเค็มเร็วจ้ะ <laughs> มาแล้วก็ ไป นี่เราก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่มาเป็นเพื่อนกัน และส่วนเพื่อนเก่าที่ติดตามกันตลอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปนอนก่อน